ลูกค้าส่งกล้องมาให้ดูนะครับเขาบอกว่า มันติดแล้วมันเสียบไฟเข้าแต่มันไม่ทำงานนะครับ นะ ไฟเข้าแต่ไม่ติดขึ้นมาเดี๋ยวเราลองดูนะครับเดี๋ยวผมลองแฟลชเครื่องอ่ะ นี่นะ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะติดไหม ไม่ติด อ๋อติดแล้วครับโอเค นึกว่าจะไม่ติดอ้าวเหมือนเดิมครับตั้ง
กรุณาฟอร์แมตการ์ด
เนี่ยพอถึงหน้านี้ปุ๊บถ้าจะเก็บเมมผมไม่ใช้นะครับปิดเครื่องไปเลยดับเครื่องรถหรือว่าดับหรือว่าปิดเครื่องนี้แต่อย่าไปถอดมันออกเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเสีย
SD
ผมจะปิดเครื่องนะครับวิธีผมปิดเครื่องก็อย่างนี้ กดเม็ดอันยาวๆเนี่ยค้างไว้ แค่นี้ครับแล้วก็ถอดเมมเราออกได้แล้ว แต่ปัญหาคือไอ้กล้องตัวเนี้ยถ้าไม่มีเมมใส่นะครับมันจะเปิดไม่ได้ เปิดแล้วมันจะถามหา memory นะครับผมเอาเมมธรรมดาใส่อันนึง ชึบเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องกดเม็ดนี้กดเปิดเครื่องนะครับ ดูซิว่ามันติดไหม โอเคเรียบร้อยใช้งานได้
กรุณาฟอร์แมตการ์ด SD ฟอร์แมตสำเร็จ
เรียบร้อย โอเค ส่งคืนครับ